เป็นขบวนเลยป่ะนี่ ออกนอกบ้านเป็นขบวนเลย มามา ไปเด้อไปดีเด้อ อีแม่
แม่
มาเลยออกมาเลยอีแม่ต้องการดื้อดื้อดื้อแบบ
เล่นกับไอ้ต้มนี่ไปมาแล้ว
เออ เล่นกับต้มเลยพารวยมานี่มาลูกมา พารวย ออกมานี่มาเร็วๆหาต้มมา มาหาต้มเร็วมาหาต้มมาเร็วๆ มาเร็วๆพารวย ไปหารอบังตา เมื่อมากินอาหารเท่เขาไปกินโอ้ยหน่อยพวกนี้แม่ มึง บ้านเจ้าของวัดยากันเนาะ เอาใจก็แม่จ๋ามาหาไข่ต้มเลยเนาะพารวย หน้าตาเป็นยังพารวยหน้าตาคือเป็นยังสั่นเฮ้ หน้าตาคือมารับแขกนะลูก ฮะ หน้าตาเป็นยังก็บูบูจังสั่นเออปูบูจังสั่นน่ะ มาตัดแต่งต้นไม้หน้าบ้านพี่น้อง ป้าบอกเขาเขาเข้าไปนี่ยากเลยตัดแต่งออก นี่เห็นบ่มาส้มต้นไม้ เม็ดมันผุเลยเก็บเม็ดออกมาเสียบเม็ด เสียบเสียบใส่สองเม็ด เสียบสองเม็ด นั่นไข่ต้มมาแล้ว ไข่ต้มมาแล้วไข่ต้ม
กล้าหรือเปล่า
เจออ้วนหน่อย วับ
อืมกระโดด
ปึ๊บ <laughs> เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอขนใส่แล้วพอขนใส่แล้วเอาไม่ใช่
เอา เจอของจริงบ่เจอของจริงเอาเดี๋ยวไหน
เจอไอ้ต้มออกมาที
เอ๊ะเออเงี้ย เสียงบ่คือเลยตัวบักใหญ่นึงเสียงเงี้ย ไปยังไงหวานฉ่ำ ฮะ มาแง่น้ำเขาเห็นบ่น่ะ
อารวยหวงของแล้วอารวยหวงของแล้ว
หนาเวียนหนาขึ้นทุเทพเลย เนื้อต้ม เอาข้างหลังมาอีกว่านี่
นู่นนู่นไอ้แบ้ออกมาแล้วไอ้แบ้อยู่ข้างหลัง
ไหนแม่
ออกมาป่ะหรืออันนี้ไอ้
ไอ้ตังโน่นอีแม่นั่งอีแม่นั่งกินโต๊ะจีนอยู่นู่นเอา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 
โดน
แม่นั่งกินโต๊ะจีนอยู่นู่น แม่ พอแล้ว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 
กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
พอแล้วเลิกเลยเลิกเลย เลิกเลย กินอย่างเดียว อ่าสำรวจมึง เอานี่ก็ตาม เขาตามเข้าบ้าน มันจ้องลูกแมวไอ้ตัวเล็กอ่ะ ลูกแมวตัวเล็กมันนั่งเฝ้าถ้าขยับถ้าไอ้ตัวเล็กก็ขยับคือมันไล่ทันที เขาไปแล้ว มึงอีอ้วน มึงอีอ้วนอึ้งลึง
โอ้ขนพองเลยไอ้
มัน
ขนพองใส่ไอ้ไข่ต้มมาดิ
เออ ป้องไข่ต้มหนตั้งเลยตัง
ไอ้นี่ตบ <laughs> อะไรตบ
พารวยไปนี่น้องทำไมล่ะ น้องก็กลัวอยู่เอ้าโดดไปใส่พุ่นแล้ว
ตัวเมียใช่ไหมเนี่ย
ตัวเมีย
เออก็ว่าอยู่โดดใส่มันหาตัวเมีย
นั่นล่ะ
หนุนวิ่งเข้าบ้านเรา ไอ้แบ้วิ่งเข้าบ้านแล้วแบ้กลัวไอ้แบ้กลัว
แบกกลัวไข่ต้มไปไหนล่ะวิ่งเข้าบ้านเลยใช่ไหม
เออวิ่งเข้าบ้านนู้นนะ
หายเลยโดนไปไหนไปนั่งอยู่โน่น <laughs> เห็นแล้วเห็นหน้าขาวๆแล้ว
ต้มออกมาต้มมา
เอ้าวันนี้ มานี่เลยตาสวดพี่เลยตาสวด เขาไปนอกบ้านละแลนแล้วแล้วไปแลนแล้วมุดเข้าซอกแล้ว ไอ้ตัวนั้นก็จ้องอยู่นั่น
กลัวเสียงมอเตอร์ไซค์
นี่ก็นั่งจ้องอยู่นี่ อันนั้นก็นั่งจ้องหัวตั้งอยู่นั่น
เขามาถิ่นแล้วพารวยก็
อืม
เขามาถิ่นพารวยแล้วเห็นไหม
มาถิ่นเยี่ยมถิ่น มานี่เร็วเร็ว มาลูกมา ไข่ต้ม
ระแวงแล้วออกมาข้างนอกระแวง
อืมเริ่มระแวง เป็นยังไง ไหนมาเที่ยวนอกบ้านเป็นยังไง
ไอ้แบ้ออกมาแล้วไอ้แบ้ออกมาแล้ว
แบ่ แบ่แบ่มานี่แบ่
มันเห็นไอ้แบ้ไม่ได้นะ
นั่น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 ไอ้แบ่เอาไอ้แบ่เอาเอาเอา ไอ้แบ่มันสูได้ผุดไอ้แบ่มันนั่นนี่พุ่นน่ะ
ผมกลัวไอ้แบ้คนพองใส่แล้ว
โกงใส่ได้ผุดไอ้แบ่ไม่ได้โกงได้น่ะ
คิดว่าเป็นตัวเมียนั่นแหละมันก็เลยเข้ามาหา
เออเออ
ต้ม
ต้ม
เขาไปมาเขากลัวแล้วแม่กลัวแล้วมา
แบ่กลัวรีบวิ่งเข้าบ้านแล้ว
มันจะไปดม กลิ่นตัวเมียนะ
ไม่คุ้นมันแบ่นั่งอันนี้เลย
แม่กลัว
แบ่กลัวแบ่กลัว นะ
มาต้มมา
แอบแล้ว
นี่มา
แบ่แอบแล้ว
อันนี้
นั่น
ออกแล้วจะเข้าหาทางเข้าบ้านแล้ว
เห็นบ้านป่ะบ้านจำทางเข้าบ้านได้ป่ะดูดูสิจำทางเข้าบ้านได้ไหม
เออมันจะไปได้ปะ
มันจะไปได้ไหม
จะได้ยินเสียงวูบไปเลยนะ
เออปุ๊บปุ๊บมันจะไปทางไหนกันมันจะจำทางไหน มันจะจำทางไปบ้านได้ไหม ลองไปอุ้มเผื่อมันหลงเผื่อมันก็มา เด้อ จะลองทำดูว่ามันจะนี่ไง
มันกินทุกอย่างอ่ะมันกินทุกอย่างอ่ะ
<laughs>
บัวจัด
ต้มได้ยินเสียงเออแปลว่าจำทางบ้านได้อยู่ จำทางไปบ้านได้อยู่ใช่ไหมตังพ่อรวย เฮ้ยนั่นเห็นไหมต้มเข้าบ้านแล้ว สองตัวเลยพอดี ลบเลย ลบแล้วลบแล้ว นะ ทั้งฝุ่นกับเฮาทั้งฝุ่นพี่น้อง เห็นหมูออกมาเล่นข้างนอกกัน เห็นมาเล่นข้างนอกกันพากันห้องพากันเฮากันว่าสั่นเด็กหน่อย มาเล่นหน้าบ้าน อีแบ่ข่อยที่บ้านนี่ อีแบ่ข่อยออกมาบ่ได้เลยอีแบ่ข่อย อีแบ่ลบใส่ผู้นี่ สิหาอีแบ่ได้บ้านนี่แบ่ แบ่อยู่ไหน โอ้ยแม่ข่อยลบ อุ้ยมีเด้ <laughs> อีแบ่ข่อย เปิดไฟกันพี่น้องจะได้สว่างเอิบนี่แบ่แบ่ย่านมาลูกหืม แบ่ย่านไข่ต้มมาลูกฮะแบ่ย่านไข่ต้มเหรอหืม โอ้ยลายย่านไข่ต้มมาลูกโอ้ยหางฟูหางฟูเก่งแล้วเฮาเนาะ ตัวน้อยอาศัยขนแม่นบ่ลูก อาศัยขนฟูแม่นบ่เขาจะได้กลัวแม่นบ่โอ้ยเนาะ มึงก็ได้จับหัวเสร็จแล้วมึงนะมือเฮานิ่มๆ มวนนี่เนี่ยเอ้ย อีแบ่หน่อยเก่งเลยอีแบ่หน่อยแม่ ขนฟูสู่เขาเลยบ่ลูก โอ้ เจ็ด จับมือหน่อย ชอจับมือหน่อยเออเม็ดมือหน่อยขันจับมือหน่อยเออมวนเลยหูอยู่หูอยู่ แม่ดูอยู่ คลิปนี้แค่นี้เลยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณจีที่รักทุกท่านนะคะ ไปบ๊ายบาย